Back to school check. สวัสดีทุกคนเราเองนะเยบัว คือก็เราจะมา vlog ที่โรงเรียนหนึ่งวันก็คือนี่เป็นการเปิดเทอมครั้งแรกของเทอม2เพราะว่ามันได้ปิดโควิดไปช่วงต้นปี แล้วเราก็กลับมาที่โรงเรียนอีกรอบหนึ่งแบบอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เรา vlog ที่โรงเรียนก็จะเสียงเบาหน่อยเพราะว่าทุกคนเรียนกันเนาะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะเราก็ไม่เคยมา vlog ที่โรงเรียนเหมือนกันก็ไปดูกันเลย
อะไรยังไงบ้าง ครับ อะไรได้ถ้าจะไม่ใช่ไทยนะฮะ
เรียกว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเคร่งครัดนะครับใครเจอแมนก็
ไม่แปะตัวจริงแล้วทุกคน
สามารถเตือนเพื่อนได้บอก
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ช่องไอซี่บันทิไปฟอได้นะคะ นี่ค่ะขึ้นตรงนี้
โอ้ เราเลิกเรียนแล้วทุกคนเราจะไปเราไปตึกคณะต่อ
มีเรียนอะไรต่อคะ
ไม่มีเรียนค่ะ เราไม่มีเรียนค่ะ
ไม่มีเรียนค่ะไม่สอบอยู่คนเดียวค่ะ
ไปสอบ เราก็จะปั่นจักรยานไป เราไปไหนอ่ะ โอเคแล้วก็เราจะไปเซเว่นก่อนเพื่อซื้อข้าวเที่ยงเซเว่นก็คืออยู่ตรงนี้ แพ็คของไปกินตึกคณะ เอาล่ะ ถึงคณะแล้วจ้ะ
เชิญค่ะ
ไปไหนต่อชั้นไหนอะ
นั่นสิ ไปไหนกันดี
ถือกล้อง อันนาผู้สี 我要复习เพราะว่า今天我们โอ้โหมุด今天
เนอะ 今天下午我们有考试，汉语考试。
有汉语考试
对，我不喜欢考试。
ชื่อไปกินอาหารเที่ยง 지금 날씨는 너무 더워요. 예,
อยู่นี่
เย้ สอบค่ะสอบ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 
อัลกอริทึมคืออะไร
คืออะไร นั่งตรงนี้นะคะ
ก็คือเรียนออฟไลน์แบบออนไลน์นะ นี่ก็แบตจะหมดว่ะ
คือดีที่แบบเราไม่ได้สอบในตอนนี้เนาะเขาเปลี่ยน ก็คือตอนนี้ก็คือนั่งมีคอม ก็มีไฟฉาย ข้างหน้าเราเป็นอย่างนี้
รอ Windows ปกติเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจอดทีโน้น บัญชีก็ว่าไปแต่ว่าปัจจุบัน
ตอนนี้ก็พักเบรกเพราะฉะนั้นก็จะเดินไปหาเพื่อน
อันนี้ทำ vlog เหรอ
ใช่
ว้าวสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ขึ้น
อุ้ย
ขึ้นงานไททอน
ขึ้นเฮ้ย งานแบบ เรียนเสร็จแล้ว โดนหลอกว่าจะสอบคาบนี้สรุปก็คือไม่ได้สอบ สิ่งนี้ พฤหัสเราก็มีเราจะไปสอบแล้ว ไป ก็คือโต๊ะก็เจ็ดกระจายมากจุดนั้น เราได้สิ่งนี้มาเราจะเอามาติวในวันนี้นะคะ现在我们
我们复习。
สมมติประมาณเนี้ยนะความเร็ว
บวก15 7เพื่อซื้อมาให้
เดินเขาว่าเดิน
เยี่ยม
อันนี้เราตัวครบยังเนี่ย
ตอนนี้ก็สอบจีนเสร็จแล้วแบตก็หมดไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้น เรากำลังจะมาติวภาษาอังกฤษต่อ สอบพรุ่งนี้ เย่ เอาล่ะทุกคน ก็ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วเนาะก็ชาร์จแบตกล้องแล้ว คือเราแบตกล้องหมดตอนที่สอบจีนก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อ หลังจากนั้นแล้วก็กลับบ้านเรารีบกลับเพราะว่ามารีบอ่านหนังสือ อันนี้ก็จะเป็น vlog สำหรับวันนี้ทั้งหมดเนาะนี่เป็น vlog ไปโรงเรียนครั้งแรกของเราก็อาจจะมีต่อๆไปอีกอะไรนะ ไปละไปอ่านหนังสือต่อก่อน บ๊ายบาย